ให้ทายครับ นี่คือตัวอะไร ผมได้มาสองตัวนะ ที่นี่คือร้านดอกไม้ประตูแจกัน อยู่นนทบุรี เดี๋ยวจะมาระบายสีนะครับ แน่นอนผมก็จะเลือกตัวที่ง่ายที่สุดก็คือตัวนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อน นี่ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือน้องกระต่าย มา เดี๋ยวมาดูกันว่า ฝีมือผมยังดีอยู่หรือเปล่านะครับนี่เขาก็มีชุดเซตสีมาให้ เอาตัวสีอะไร ตัวสีอะไรดี
ชมพูไหม
ตัวสีชมพูใช่ไหม เดี๋ยวขอระบายตัวตรงนี้ก่อน เป็นสีชมพู ที่นี่เขาก็ดีนะ มันเป็น community นะครับ เขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะ มีคาเฟ่ร้านอาหารนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เราทำอย่างเช่น วาดภาพระบายสีนะครับ แต่ด้วยเนื่องด้วยผมเนี่ย ไม่ค่อยมีความอาร์ตเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นใช้วิธีการระบายสีน่าจะง่ายสุด เขาเป็น magnet นะครับ เป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็เอามาระบายสีนี่ได้ตามใจชอบนะครับ ผมก็จะเลือกตัวง่ายๆ ที่มันระบายไม่กี่สี <laughs> พอแล้ว ระบายเยอะสีแล้วมันเราไม่ได้เป็นศิลปินนะครับ แต่มีความพยายามที่จะเป็น เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผลงานที่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอใช้สมาธิก่อนนะ เริ่มมีความน่ารักขึ้นนิดนึง <laughs> และนี่ก็คือผลงานเกือบชั่วโมงนะครับ ก็คือน้องกระต่ายเป็นไง แต่ผมมีอีกตัวนะ นี่ไอ้จอร์ดนะครับ ไอ้จอร์ด ตัวนี้ ตัวนี้คือไอ้จอร์ดนะแล้วก็อันนี้คือน้องกระต่ายนะ ตัวไหนน่ารักกว่ากันไหนน่ารักกว่ากันครับ